มิสัมปันโนอิติปิโสภควา สัจจปารามิสัมปันโน สัจจอุปปารามิสัมปันโน สัจจปรมัตถปารามิสัมปันโน ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา อธิฐานะปารามิสัมปันโน อธิฐานะอุปปารามิสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารามิสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา เมตตาปารามิสัมปันโน เมตตาอุปปารามิสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารามิสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา อุเบกขาปารามิสัมปันโน อุเบกขาอุปปารามิสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารามิสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภควา ทัสสะปารามิสัมปันโน ทัสสะอุปปารามิสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารามิสัมปันมุทิตาอุเบกขาวาติ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นามามิหัง
ทั้งวัตถุทาน ที่เราน้อมเป็น พุทธบูชา ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยาอาหารเป็นบูชาสังฆบูชา ส่วน มโนกรรมอันมีเจตจำนงจงใจตั้งใจที่จะ ทำศรัทธา ความเพียรสติสมาธิปัญญาให้เราท่านทั้งหลายก็น้อม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลปัจจุบัน เมื่อสักครู่ดูในหนังสือ ที่ ขึ้นมาบนนี้ เรารักในหลวงครับ หรือ บุคคลที่เราน้อม หรือยกย่อง ในการเป็นผู้นำสูงสุดเนี่ย ทำยังไงก็ ปรารถนาให้พระองค์นั้นเนี่ย มีพระบารมี ที่เราสาธยาย กันเมื่อสักครู่เพราะเราเชื่อว่าบุคคลที่ เป็นผู้นำสูง ในการที่จะ ขวนขวายในการขนสัตว์หรือสัตว์ ออกจาก กิเลสและกองทุกข์ เนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะ รัก ในหลวงพระโพธิสัตว์มาบำเพ็ญบารมี ลงสู่ ประพฤติปฏิบัติและพ้นจากกองทุกข์ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจอย่างแท้จริง นะว่าโอ้ท่านมาบำเพ็ญบารมี ให้ กว้างใหญ่ไพศาลยังความสงบความสุขให้เกิดขึ้นในอาณาประชาราษฎร์เป็นต้น ทีนี้มาระลึกถึงกลุ่มพระสงฆ์ มีสมเด็จพระสังฆราช กลุ่มพระสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราชกลุ่มนี้เขาก็ท่านก็มาบำเพ็ญบารมีเหมือนกัน ฉะนั้นก็ กว้างใหญ่ไพศาลอันนี้กลุ่ม นักบวชและบรรพชิต ยังหมู่คณะสงฆ์ ให้เป็นปึกแผ่นสมัครสมานสามัคคีเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ พากันประพฤติปฏิบัติ เป็นเนื้อนาบุญ ให้กับ พุทธบริษัทและกองทุกข์เหมือนกัน ทั้งตัว พุทธจักรอาณาจักรเอื้อต่อกันในลักษณะอย่างนี้ สนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ยังความสงบความสุขและผาสุกให้ร่มความร่มเย็นให้เกิดขึ้น แก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดถึง เวไนยชนได้อย่างแท้จริง นี่คือเป็นอย่างนี้ กุศลเหล่านี้ถวายแด่หลวงพ่อเจ้าวาด ซึ่งท่านมรณภาพลงในกลางพรรษานี้ สิ่งที่ท่านทำไว้ในสวนป่าและตลอดถึงประโยชน์ที่ท่านทำไว้มากมาย ให้บรรดาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้รำลึก เห็นคุณของ หลวงพ่อเนี่ย เราก็มาน้อมบุญเหล่านี้ทุกวัน ถวายแด่หลวงพ่อ ให้ หลวงพ่อนั้นปรารถนาใหญ่ ขอความปรารถนาของ หลวงพ่อนั้นจงสมความปรารถนา เมื่อรู้เห็นการกระทำของบรรดาศิษยานุศิษย์อย่างนี้แล้วให้ท่านอนุโมทนา เป็นปัตตานุโมทนาใหม่ เพื่อยัง บุญบารมีให้เต็มเปี่ยมในกระแสชีวิตของหลวงพ่อและเป็นปัจจัยต่อการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์โดยเร็วพลัน อย่างนี้เป็นต้น ให้เราทั้งหลายน้อมกุศลแบบนั้น เมื่อเรายังกุศลเหล่านี้เกิดขึ้นก็พากันตั้งใจในการที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่เนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ด้วยซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆเพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิด้วยกายก็
ไม่ฉันที่ไหน เอาละ
ยก นี่จะให้
เลยไปข้างหลัง
นั้นไปฉันที่นั่นก็ ไปฉันที่นี่
ผมเตรียมกับข้าวฉันที่นี่ครับ